น้ำจิ้มซีฟู้ดครับบางทีมันเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวเยอะบ้างก็ตามราคาไปตอนหลังก็มาเจอผงมะนาวของคนอรสชาติกลิ่นความหอมไม่ต่างกับมะนาวแป้นแท้ๆเลย ธนพัฒน์ตันชาวนิชนะครับโรเบิร์ตครับเจ้าของร้านหอมเนยโคขุนกระทะร้อนครับ ผมเป็นสายกินชอบชิมชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้มากินวัตถุดิบที่ดีๆรสชาติอร่อยในราคาที่มันคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปครับ ทางร้านของเราเนี่ยเนื้อเนี่ยมันจะคนละเกรดจากที่อื่นจริงๆอย่างพวกของสไลด์เองเนี่ยที่ร้านเนี่ยสไลด์สดหมดเลยเนื้อเนี่ยตั้งแต่แปรรูปตั้งแต่เราเป็นคนเลือกฟาร์มเองเลยตั้งแต่แรกเลยฮะส่วนใหญ่ลูกค้าที่กลับมาเนี่ยหน้าเดิมทั้งนั้น 70% ติดใจในเนื้อวัวเนื้อโคขุนของเรา รสชาติอาหารช่วงแรกก็จะมีปัญหาเรื่องของสูตรแล้วก็วัตถุดิบด้วยที่ได้มาทำให้รสชาติมันไม่ค่อยคงที่เลยไม่คงที่เลยดีกว่าก็อย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพอมะนาวเนี่ยแบ่งไปเลยปัญหาแรกเนี่ยเรื่องรสก่อนบางทีมันเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวเยอะบ้างแล้วก็กลิ่นอย่างพวกไซส์บางไซส์ก็ตามราคาไปบางไซส์แพงก็ใช่ว่ามันจะหอมหรือบางทีมันก็คละกันมาฮะซึ่งเราก็กำหนดไม่ได้ตอนหลังก็มาเจอผงมะนาวของคนอแล้วเราลองเอามาทำดูลองปรุงกับอาหารเราดูเนี่ยรู้สึกว่าโอเคมันง่ายแล้วรสชาติมันเนี่ยคงที่มากตามอัตราส่วนที่เขาระบุไว้เลยง่ายต่อการจัดการแล้วก็สูตรอาหารที่มันลงตัวเหมือนเดิมทุกวันรสชาติกลิ่นความหอมอะไรเงี้ยครับไม่ต่างกับมะนาวแป้นแท้ๆเลยใช้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหมูมะนาวแล้วก็พวกยำต่างๆในร้านลูกค้าก็บอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยแซ่บเปรี้ยวถึงใจ เรื่องต้นทุนเนี่ยมันก็ลดลงมาเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้เหมือนแบบลูกนึงเนี่ยไม่ถึง1บาทเลยแล้วก็ลดการทำงานของในครัวและข้อสุดท้ายครับรสชาติที่คงที่ปริมาณที่คงที่นะครับกินกี่ครั้งก็รสชาติเดิมอร่อยเหมือนเดิมทุกครั้งครับ ช่วงนี้ครับก็อาจจะต้องปรับตัวเยอะหน่อยครับช่องทางการขายเราก็ต้องเพิ่มมากขึ้นพวกวัตถุดิบใหม่ๆอะไรพวกนี้เราก็ต้องปรับตัวให้ตามทันตลอดสำหรับคนที่กำลังอยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่างนะครับก็ลองลงมือเลยผลเนี่ยมันตามมาอยู่แล้วครับขอให้เราเริ่มลงมือก่อนนะครับส่วนใครที่กำลังท้ออยู่ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับก็สู้ๆกันต่อไปครับ